พลที่กำลังนั่งก้มหน้าตรวจการบ้านเด็กๆอยู่ที่โต๊ะทำงานสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นพร้อมเสียงเรียกจากภารโรงต้อมที่คุ้นเคย ครูพลครูพลอยู่ไหมครับ พลลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินไปเปิดประตูพลางเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรอยู่ครับพี่ต้อมมีอะไรหรือเปล่าครับ พอประตูเปิดออกภารโรงต้อมที่ถือไฟฉายยืนอยู่ตรงหน้าก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดเล็กน้อยครูพลครับ ผมว่าจะมาบอกว่าไฟที่หน้าโรงเรียน มันกำลังติดติดดับดับผมลองไปเช็คแล้วแต่ดูเหมือนจะมีอะไรผิดปกติผมเลยอยากให้ครูช่วยไปดูเป็นเพื่อนหน่อย ครูพลขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนพยักหน้าได้ครับงั้นเดี๋ยวผมไปกับพี่ต้อม ทั้งสองหยิบไฟฉายและเดินออกจากห้องไปยังหน้าโรงเรียนท้องฟ้ายามค่ำคืนมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากไฟฉายที่คอยส่องทางทั้งสองเดินไปด้วยความระมัดระวังเสียงกิ่งไม้ไหวกับลมหนาวที่พัดเบาๆยิ่งเพิ่มบรรยากาศลึกลับ เมื่อมาถึงหน้าโรงเรียนพวกเขาเห็นไฟดวงหนึ่งกระพริบทีๆอย่างผิดปกติต้องมองครูพลก่อนพูดเห็นไหมครับไฟมันเหมือนจะเสีย แต่ตอนที่ผมเดินมาคนเดียวเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้ด้วย พลหันไปมองรอบๆพื้นที่รกร้างใกล้หน้าโรงเรียนแต่ก็ไม่เห็นสิ่งใดผิดปกติทว่าทันใดนั้นเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นจากมุมมืดทำให้ทั้งสองต้องหยุดชะงักกรอบแกรบกรอบแกรบ ครูพลตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ท่ามกลางความเงียบงันและความกดดันในความมืดแล้วต้อมก็ตะโกนขึ้นระวังนะครับครูพล แต่สิ่งที่ทั้งคู่เจอทำให้ถอนหายใจยาวออกมามันคือ และสิ่งที่ทั้งคู่เห็นอยู่ตรงหน้ากลับทำให้ต้องหยุดชะงักและกลืนน้ำลายมันคืองูตัวใหญ่ ลำตัวของมันเลื้อยอยู่ในพงหญ้าข้างสนามลำตัวหนาเท่าท่อนแขนแสงไฟฉายสะท้อนกับเกล็ดของมันที่เป็นมันเงา โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้มาได้ยังไงกันเนี่ยต้อมพูดเสียงสั่นขณะที่ค่อยๆถอยหลัง พลที่ตั้งสติได้เร็วกว่าจับแขนพี่ต้อมแล้วพูดเบาๆพี่ต้อมเราถอยออกมาก่อนดีกว่าอย่าไปทำอะไรให้มันตกใจเดี๋ยวมันจะพุ่งเข้าใส่ ทั้งคู่ค่อยๆถอยออกมาอย่างช้าๆโดยไม่ละสายตาจากงูตัวนั้นมันดูเหมือนไม่สนใจพวกเขาและกำลังเลื้อยไปอีกทางครูพลถอนหายใจเฮือกใหญ่ สงสัยมันจะมาจากป่าใกล้ๆนี่แน่เลยไม่น่าเข้ามาในเขตโรงเรียนแบบนี้ ต้องพยักหน้าผมว่าเราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้มาช่วยจัดการเด็กๆอาจจะเป็นอันตรายถ้ามันยังอยู่แถวนี้ พลพยักหน้าเห็นด้วยก่อนจะโทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากเหตุการณ์นั้นงูตัวใหญ่ ถูกจับไปปล่อยในพื้นที่ป่าที่ห่างไกลส่วนครูพลและต้อมก็ได้บทเรียนสำคัญว่าในยามค่ำคืนอะไรก็เกิดขึ้นได้แม้แต่การเผชิญหน้ากับสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียน พี่ต้อมพี่ต้อมป้าบ้านที่อยู่ข้างโรงเรียนเขาเป็นอะไรทำไมตอนกลางคืนร้องเหมือนเสียงหมูเลยพลเอ่ยถาม ต้อมที่กำลังถือไฟฉายเดินนำครูพลอยู่ชะงักไปเมื่อได้ยินคำถามป้าบ้านที่อยู่ข้างโรงเรียนหรอครับเออครูพลหมายถึงป้าชื่นหรือเปล่า พลพยักหน้าน่าจะใช่นะครับ ผมเคยได้ยินเสียงเหมือนหมูร้องดังมาจากบ้านแกตอนกลางคืนหลายครั้งเลย สงสัยว่าแกเลี้ยงหมูไว้หรือเปล่า ต้อมหันมามองด้วยท่าทางครุ่นคิดก่อนพูดเสียงเบาๆป้าชื่นเขาไม่ได้เลี้ยงหมูหรอกครับครูพลแต่เสียงนั้นที่ครูได้ยินอาจจะไม่ใช่เสียงหมู จริงๆก็ได้ พนขมวดคิ้วหมายความว่าไงครับพี่ต้อมถ้าไม่ใช่หมูแล้วมันเสียงอะไร พี่ต้อมก้มหน้ากระซิบเรื่องนี้คนในโรงเรียนหลายคนรู้กันดีแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเขาว่าป้าชื่นเป็นคนที่เคยโดนผีป่าหรือเจ้าป่าบางอย่างสิง มันทำให้แกมีนิสัยแปลกๆบางคืนก็จะมีเสียงเหมือนหมูร้องออกมาเอง ทั้งๆที่ไม่มีหมูในบ้าน พนฟังแล้วขนลุกแต่ยังไม่ปักใจเชื่อพี่ต้อมล้อผมเล่นหรือเปล่าครับ พี่ต้อมส่ายหน้าไม่ล้อครับครู ถ้าครูไม่เชื่อ คืนนี้ลองเดินไปดูใกล้ๆบ้านแกสิครับ แต่ถ้าเสียงนั้นดังขึ้นมาอย่าเผลอเรียกชื่อแกเด็ดขาดเพราะเขาว่ากันว่ามันจะรู้ตัวว่าเรากำลังมองอยู่ พนเริ่มรู้สึกเสียวสันหลังขณะที่สายลมเย็นพัดผ่าน ทำให้บรรยากาศดูวังเวงขึ้นกว่าเดิม งั้นเรื่องนี้ผมขอเก็บไว้คิดก่อนละกันครับพี่ต้อม ต้อมพยักหน้าเบาๆครับครู แต่ก็อย่าลืมระวังตัวด้วยนะครับโรงเรียนนี้ตอนกลางคืนไม่ได้เงียบสงบอย่างที่คิดหรอกครับ หลังจากต้อมลากลับบ้านไปครูพลก็เหลืออยู่เพียงลำพังในอาคารเรียนที่เงียบสงัดแสงไฟจากห้องพักครูสลัวลงเมื่อเขาปิดไฟในห้องที่นั่งตรวจการบ้านอยู่ก่อนหน้า นี่เราจะเชื่อเรื่องที่พี่ต้อมพูดดีไหมเนี่ยพลพึมพำกับตัวเองพลางเดินไปล็อกประตูห้องก่อนจะเดินไปเก็บเอกสารที่เหลือ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ม่านขยับเล็กน้อยครูพลหยุดมองไปรอบๆอาคารเรียนแม้จะคุ้นชิน กับที่นี่แต่ตอนกลางคืนกลับรู้สึกเหมือนมันแตกต่างออกไปทุกอย่างดูเงียบเกินไป ทันใดนั้น เสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากด้านหลังอาคารอูดอูด พลหยุดนิ่งทันทีเสียงนั้นเหมือนเสียงหมูร้องซึ่งตรงกับสิ่งที่เขาเคยได้ยินหลายคืนก่อนแต่ครั้งนี้เสียงดูใกล้กว่าที่เคย หรือจะมาจากบ้านป้าชื่นครูพลคิดในใจก่อนจะเดินไปที่หน้าต่างด้านหลังอาคารเรียนแล้วมองออกไป ในความมืดเขาเห็นแสงไฟสลัวๆจากบ้านของป้าชื่นที่อยู่ไม่ไกลนักแต่สิ่งที่ทำให้เขาใจเต้นแรงคือเงาตะคุ่มตุ่มบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆบ้านนั้นมันดูเหมือนคน เงานั้นก้มๆเงยๆอยู่ในความมืดพร้อมเสียงอูดอูดดังขึ้นอีกครั้งพลกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเราจะไปดูดีไหมนัก แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรเสียงอูดดังขึ้นอีกครั้งและคราวนี้มันดังใกล้ขึ้นเหมือนมาจากด้านล่างอาคารเรียนที่เขายืนอยู่ พลชะโงกหน้ามองลงไปแต่กลับไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดเขาพยายามกลั้นใจสงบสติและบอกตัวเองว่าอาจจะแค่คิดไปเอง แต่ทันใดนั้นเองเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นที่ประตูด้านหลังของห้องที่เขาเพิ่งล็อกเมื่อครู่ พลยืนนิ่งร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับที่หลังจากที่เขาจ้องมองประตูหลังห้องที่ตอนนี้เสียงเคาะดังขึ้นชัดเจนก๊อกก๊อกก๊อก หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นทุกขณะ ใครๆอยู่ตรงนั้นพลพยายามเรียกเสียงดังออกไปแต่เสียงของตัวเองกลับฟังดูแผ่วเบาในความเงียบรอบตัว เสียงเขาเงียบไปชั่วขณะพลเริ่มสงสัยว่าตัวเองอาจจะคิดไปเองแต่ก่อนที่เขาจะทันผ่อนลมหายใจเสียงอูดอูดดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้จนเหมือนอยู่หลังประตูนั้นจริงๆพลลังเลเขาค่อยๆก้าวถอยหลังสายตายังคงจับจ้องที่ประตูแต่แล้วประตูที่เขามั่นใจว่าล็อกไว้อย่างดีกลับค่อยๆขยับออกเองช้าๆบานประตูเปิดออกเพียงเล็กน้อยพลจึงมองเห็นช่องว่างเล็กๆระหว่างบานประตูกับขอบด้านข้างและในความมืดที่ลอดเข้ามานั้นมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ มือไม้ของเขาเย็นเฉียบแต่ยังพยายามกลั้นใจและเดินเข้าไปใกล้ใครอยู่ตรงนั้นถ้าล้อเล่นไม่ตลกนัก เมื่อเขาเอื้อมมือไปเปิดประตูให้กว้างออกสิ่งที่เขาเห็นทำให้ต้องผงะถอยหลัง มันคือร่างของบางสิ่งที่ไม่ใช่คนเงามืดนั้นคล้ายกับร่างของผู้หญิงหลังค่อมดวงตาแดงก่ำและปากที่แย้มออกกว้างพร้อมเสียงร้องอูดอูดเสียงนั้นไม่ใช่เสียงหมูธรรมดาแต่เหมือนเสียงกรีดร้องผสมอยู่ด้วย พลล้มลงกับพื้นด้วยความกลัวท่วมท้นจนแทบขยับตัวไม่ได้ร่างนั้นค่อยๆเลื่อนเข้ามาหาเขาช้าๆพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่เย็นเยือก ป้าชื่นใช่ไหมครับพลหลุดปากถามออกไปด้วยเสียงสั่น ร่างนั้นหยุดชะงักก่อนหัวเราะเสียงดังฮ่าฮ่า ฮ่าแล้วพูดด้วยเสียงที่ฟังดูไม่ใช่มนุษย์เจ้ารู้จักข้าดีเกินไปแล้วครูพล จากนั้นพลได้ยืนขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วกล่าวว่าแล้วไงล่ะ เธอเป็นใครกันแน่คิดว่าฉันกลัวเธอหรือไง แท้จริงแล้วการล้มลงเมื่อครู่เป็นแค่แผนของเขาพลคว้าตะกรุดที่หลวงพี่ตันเคยให้ไว้มากำแน่น จากนั้นจิตใจที่เคยสั่นคลอนก็เริ่มสงบลงเขาหลับตารวบรวมสมาธิแล้วเริ่มเปล่งเสียงมนต์ อิมัสมิงกายเยพุทโธล้างอุบาทธัมโมล้างทุกสังโฆเพิ่มสุขสภาโสทิพวันตุเม เสียงมนต์ดังขึ้นก้องห้องไปทั่วพลเป่าลมออกจากปากส่งพลังมนต์ไปยังร่างของป้าชื่นที่เริ่มชะงักเธอกรีดร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดร่างของเธอสั่นเทิ้มเหมือนถูกเผาไหม้ พอแล้วพอแล้วข้าขอโทษเสียงนั้นแหลมสูงร่างของป้าชื่นค่อยๆจางหายไปทีละน้อยจนในที่สุดก็หายวับไปกับอากาศราวกับไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้งพลถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาเก็บตะกรุดไว้ในเสื้อก่อนจะมองไปที่ประตูที่เปิดกว้าง นี่สินะพลังของตะกรุดหลวงพี่ตันเขาพึมพำกับตัวเอง พลเดินออกจากอาคารเรียนปิดไฟและล็อกประตูอย่างเรียบร้อยคืนนี้เขารอดมาได้เพราะความศรัทธาและความตั้งใจแน่นอนว่า เขาจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ในคืนนี้อีกเลย ความจริงแล้วพลมีความชอบในศาสตร์การป้องกันตัวโดยใช้คาถาอาคมมาตั้งแต่เด็กๆเขาเคยฟังเรื่องเล่าจากปู่ย่าตายายเกี่ยวกับพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องและมนต์คาถาซึ่งสามารถช่วยปัดเป่าภัยอันตรายและป้องกันตนเองจากสิ่งชั่วร้ายได้ เมื่อพลเข้ามาทำงานที่โรงเรียนนี้และได้รู้จักหลวงพี่ตันพระสงฆ์ที่เปี่ยมด้วยเมตตาและเชี่ยวชาญในวิชาคาถาเขาจึงตัดสินใจขอให้หลวงพี่สอนวิชาคาถาป้องกันตัวให้หลวงพี่ตันกล่าวว่า พลเอ๋ยวิชาคาถานั้นสำคัญก็จริง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือจิตใจที่มั่นคงและความเชื่อมั่นในความดีหากเจ้ามีจิตที่ดีวิชานี้จะยิ่งทวีพลัง คาถานี้เป็นการอัญเชิญพุทธคุณธรรมคุณและสังคุณมาปกป้องเจ้าไม่ว่าเจ้าจะเผชิญกับอันตรายใดขอให้ตั้งจิตมั่นแล้วเปล่งคำนี้ออกไปพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเจ้า พลจดจำคาถานี้ไว้ในใจและใช้เวลาฝึกฝนอยู่นานหลายวันจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์คืนหนึ่งที่เขาต้องใช้มันจริงๆในการเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้ายที่ปรากฏขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้นพลกลับไปเล่าให้หลวงพี่ตันฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลวงพี่ตันเพียงพยักหน้าแล้วกล่าวว่า เจ้าได้เรียนรู้แล้วว่าความดีและความเชื่อมั่นนั้นสำคัญแค่ไหนจงรักษาคาถานี้ไว้คู่จิตใจเจ้าและอย่าใช้ในทางที่ผิด พลยิ้มและกราบขอบพระคุณหลวงพี่ตันตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยหวาดกลัวสิ่งใดอีกเลยเพราะรู้ดีว่าคาถาที่เรียนมานั้น ไม่ใช่แค่ป้องกันตัวแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เขาทำความดีอยู่เสมอ หลวงพี่ตันไม่ได้สอนเพียงแค่คาถาให้พลเท่านั้นแต่ยังเน้นย้ำเรื่องการฝึกจิตใจให้มั่นคงผ่านการนั่งสมาธิ พนเอ๋ยวิชาที่เจ้าฝึกนั้นหากไม่มีจิตที่สงบและมั่นคง มันก็เหมือนดาบที่ไร้คมการนั่งสมาธิจะช่วยให้จิตเจ้าแกร่งขึ้น และสามารถใช้คาถาได้อย่างมีพลัง หลวงพี่ตันบอกพลให้เริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิวันละ สิบถึงสิบห้า นาที โดยให้หาเวลาที่เงียบสงบเช่นช่วงเช้าหรือก่อนนอนหลวงพี่ยังแนะนำว่า ก่อนเริ่มสมาธิให้ว่าคาถาเบาๆในใจเพื่อปรับจิตให้สงบเช่นพุทโธตามลมหายใจเข้าออกหากจิตเจ้าวอกแวกก็อย่าฝืนให้ดึงกลับมาที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน พลทำตามคำสอนของหลวงพี่ตันเขาเริ่มนั่งสมาธิทุกคืนก่อนนอนแม้ในช่วงแรกจะรู้สึกฟุ้งซ่านแต่ด้วยความพยายามและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจิตใจของเขาก็ค่อยๆสงบลง ไม่นานพลก็สังเกตได้ว่าการนั่งสมาธิช่วยให้เขาใจเย็นขึ้นมีสติและสมาธิที่ดีขึ้น ทั้งในเรื่องการทำงานการแก้ไขปัญหาและการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน หลวงพี่ตันกล่าวเสริมในวันหนึ่งว่า สมาธิเปรียบเสมือนน้ำใสที่ชะล้างสิ่งขุ่นมัวในจิตใจเมื่อจิตใจสะอาดเจ้าจะมองเห็นทางออกของทุกปัญหา คำสอนของหลวงพี่ตันไม่เพียงทำให้พลมีความมั่นใจในตัวเองแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เขาสอนเรื่องสมาธิและการฝึกจิต ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนอีกด้วยเพราะเขาเชื่อว่าความสงบ ในจิตใจเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ดี เมื่อป้าชื่นหายวับไปจากการเป่ามนต์ของครูพลในครั้งนั้นทุกอย่างกลับสู่ความสงบเสียงแปลกๆข้างโรงเรียนก็ไม่มีแล้ว ผ่านไป สองถึงสาม วันก็มีญาติของป้าชื่นมาเรียกหาครูพลว่าครูพลครูพลครับป้าชื่นมาบอกให้ไปหาหน่อยที่บ้านและพลก็ได้ตามไปที่บ้านพลได้พบกับร่างของป้าที่ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนเดิมใบหน้าของป้าเริ่มดูสงบขึ้นแม้ร่างกายของแกยังดูอ่อนแรง พล ขอบใจเองมากป้าชื่นพูดด้วยเสียงแผ่วเบา พลรีบเข้าไปใกล้ๆป้าชื่นป้ากลับมาปกติแล้วเหรือครับ ป้าชื่นพยักหน้าเบาๆน้ำตาคลอในดวงตาเองช่วยปลดปล่อยข้าข้าอยู่ในสภาพนั้นมานาน เพราะไอ้ผีร้ายมันเข้าสิงข้าไม่รู้ตัวเลยและมันก็ได้กินร่างกายข้าไปแทบหมดแล้ว พลฟังแล้วรู้สึกเศร้าเขาก้มลงนั่งข้างป้าชื่นป้าไม่เป็นอะไรแล้วครับผมช่วยป้าได้ แต่ป้าต้องเข้มแข็งนะ ป้าชื่นส่ายหน้าเบาๆไม่ทันแล้วพลร่างข้าถูกมันกัดกินไปจนจะหมดแล้วที่ข้ากลับมาได้ก็แค่ชั่วครู่ เพื่อพูดกับเองก่อนที่ข้าจะไป น้ำตาของพลไหลออกมา แล้วป้ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ป้าชื่นจับมือของครูพลไว้แน่น ขอบใจอีกครั้งที่เองช่วยข้าป้าจะไปอย่างหมดห่วง พลพยักหน้าด้วยน้ำตาคลอ ป้าชื่นยิ้มอ่อนโยนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากไปอย่างสงบ และมีเพียงเสียงร้องไห้ของญาติพี่น้องของป้าชื่น ญาติพี่น้องของป้าชื่นมาขอบคุณพลที่ช่วยป้าชื่น เพราะไม่อยากให้แกทรมานอีก หลังจากช่วยเตรียมงานเสร็จ พลเดินกลับบ้านพักพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเขาไม่ได้รู้สึกกลัวสิ่งลี้ลับอีกต่อไป เพราะเขาได้เรียนรู้ว่าความดีและความเมตตาจะเป็นสิ่งที่ช่วยปกป้อง และนำทางให้ผ่านพ้นทุกสิ่งได้